เดี๋ยวนี้การมาโรงพยาบาลเป็นเรื่องง่าย เพียงแค่จองคิว นัดหมายออนไลน์ที่เว็บไซต์ เลือกแพทย์ วันและเวลา เท่านี้ก็ได้ใบนัดมาเรียบร้อย นำไฟล์ใบนัดมาสแกนบาร์โค้ดที่เครื่องลงทะเบียนนัดหมายด้วยตนเองเพื่อรับบัตรคิว ระหว่างรอก็ไม่ต้องกังวล เพราะระบบเรียกคิวอัตโนมัติจะแจ้งคิวแบบเรียลไทม์ให้รู้ในทันที หากต้องมาพบแพทย์อีกครั้งก็สามารถทำนัดหมายด้วยตนเอง สะดวกและรวดเร็ว และสามารถชำระเงินด้วยตนเองผ่านระบบพร้อมเพย์หรือบัตรเครดิตง่ายๆได้เช่นกัน การมาโรงพยาบาลง่ายกว่าที่คิด เพียงแค่คลิกสะดวกรวดเร็วครบทุกบริการ โรงพยาบาลบ้านแพ้ว Smart Hospital Smart Service